สวัสดีครับ ผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับ และสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กับสัปดาห์ของวันฮาโลวีน จากเมื่อวานนี้ ผมได้อัญเชิญดวงวิญญาณที่อยู่รอบๆบริเวณนี้มาสิงสถิตอยู่ณที่นี้แล้ว แต่เรายังไม่เห็นการปรากฏตัวของพวกเขา วันนี้พวกเขาอาจจะมาแล้วก็ได้ พวกเขาอาจจะมาด้วยความเครียดหรือความกังวล แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะมาลดความเครียดและความกังวลให้พวกเขา ด้วยการ เล่าเรื่องผีครับ เอาละครับ เชิญพวกท่านนั่งครับ และเรื่องที่ผมจะเล่าให้พวกท่านฟัง มาจากประสบการณ์ตรง จากเพื่อนของผมเองครับ มีหนุ่มสาวคู่หนึ่ง อยู่ด้วยกัน และรักกันมาก มีอยู่มาวันหนึ่ง ฝ่ายชายนั้นได้ถูกเรียกให้ไปเป็นทหารเพื่อรับใช้ชาติ เป็นเวลา2 ปี ในขณะเดียวกันนั้น ฝ่ายหญิงได้คลอดและก็เสียชีวิตในขณะที่ชายหนุ่มได้ไปรับใช้ชาติ และได้ล่ำลือกันว่าเขาเฮี้ยนมาก ในทุกๆคืนฝ่ายหญิง จะออกมารอฝ่ายชายอยู่ที่ท่าน้ำ
เป็นระยะเวลา2 ปีด้วยกัน จนอยู่มาวันหนึ่งชายหนุ่มได้กลับมาหาหญิงสาวที่อันเป็นที่รักของตัวเอง และได้กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ชายหนุ่มไม่รู้ว่าเมียอันเป็นที่รักของตัวเองนั้นได้เสียชีวิตลงตั้งแต่เขาไปรับใช้ชาติแล้ว
และฝ่ายชายนั้น มีชื่อว่า มาร์ค คุ้นๆไหมล่ะครับ
กูตึ๊บเลยว่ะ
เรื่องนี้ทำรายได้พันกว่าร้อยล้านนะครับ ผมเนี่ยอยากให้พวกพี่ได้ดูจริงๆ แต่ติดอยู่ที่ว่าพวกพี่นั้น มีเครื่องเล่นหรือเปล่า หรือผมอาจจะต้องซื้อแผ่นผีไหมพี่ แต่เดี๋ยวก่อนครับ แผ่นผีนั้นผิดกฎหมายครับ อย่าไปซื้อครับ ถ้าหากจะซื้อ ซื้อแผ่นแท้เท่านั้นครับ